สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่ม กรรชัยพูดกลางรายการ กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์สนั่นโลกออนไลน์เลยล่ะครับหลังมีผู้ป่วยติดโควิด -19 รายหนึ่งออกมาโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่ตัวเองเจอเด็กวัย9 ขวบถูกเพื่อนร่วมห้องไล่ออกมาจากห้องโดยบอกว่าน้องไม่มีมารยาทน้องจึงได้ออกมานั่งร้องไห้อยู่คนเดียวกลางดึกซึ่งหนุ่มรายนี้ได้เล่าให้ฟังว่าสงสารเด็กจริงๆไปนอนห้องกับผู้ใหญ่ก็โดนไล่มาอีกไม่มีที่นอนซะงั้นเด็กตัวแค่นี้นอนอยู่ได้ยินเสียงคนด่าเลยออกไปดูออกมาเจอน้องนั่งอยู่หน้าห้องเลยถามไปไหนน้องบอกไม่มีที่นอนโดนผู้หญิงในห้องเขาไล่มาและน้องก็นั่งร้องไห้ก็เลยให้น้องเก็บเสื้อผ้าจากห้องที่เขาไล่แล้วมานอนด้วยกันดีนะที่ออกมาเจอเพราะตอนน้องโดนด่าน้องนั่งอยู่คนเดียวดึกแล้วด้วยไม่มีใครสักคนถ้าไม่ออกไปเจอน้องก็นั่งอยู่แบบนั้นคนเราก็เนอะไม่สงสารเด็กบ้างเลยขอให้ส่วนนี้เป็นบุญของผมให้ผมหายเร็วๆล่าสุดพิธีกรหนุ่ม กรรชัยที่ได้อ่านข่าวนี้ในรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ก็พูดขึ้นมาเลยว่าอยากจะสัมภาษณ์คนที่ไล่มากๆเลยอยากจะถามว่าหัวใจอยู่ตรงไหนมันสุดนะไล่เด็ก9 ขวบที่คิดถึงพ่อแม่แล้วก็เป็นโควิดเหมือนตัวเองอะแล้วมันจำเป็นต้องพึ่งพาอาศัยกันอยู่ในห้องเดียวกันลำพังภาวะตอนนี้มันแยกกันทุกคนอยู่แล้วก็ยังไปทำเรื่องแบบนี้มันควรจะต้องปลอบเด็กอ่ะเนอะไม่เป็นไรลูกอยู่ด้วยกันอยู่กับพี่ก็ไม่ได้อะไรเดี๋ยวช่วยเหลือกันนะลูกนี่โอ้โหอยากถามว่าโตมายังไงหรือว่ามีภาวะเครียดจากการติดโควิดมีปัญหาไม่ใช่เครียดหรอกฮะถามว่าที่บ้านเลี้ยงมายังไงถึงไปไล่เด็กแบบนี้ได้งานนี้ทำเอาพิธีกรหนุ่มของเราทนไม่ไหวฟาดกลางรายการเลยล่ะครับเพราะเห็นแล้วรู้สึกสงสารเด็กมากนอกจากจะป่วยแล้วต้องเข้ามารักษาตัวอยู่คนเดียวแล้วยังต้องมาเจอกับผู้ใหญ่ใจร้ายแบบนี้อีกอย่างไรทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณครับ